พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ด้วยการให้ การให้ทานจึงเป็นหลักสำคัญที่จะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ครั้นรุ่งอรุณมาเยือนจากลานธรรมที่สว่างไสวด้วยดวงประทีป ได้แปรเปลี่ยนเป็นเส้นทางแห่งการให้ ทั้งอาหารตักบาตร เครื่องไทยธรรม และดอกไม้ธูปเทียนต่างถูกจัดเตรียมอย่างประณีต เพื่อถวายแด่พระธรรมยาตราผู้เป็นเนื้อนาบุญ พิธีตักบาตรในเส้นทางธรรมยาตราครั้งนี้ มิใช่เพียงทักษิณานุปทานตามประเพณี แต่คือการปฏิบัติตามโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงปู่โดยตรง การให้ไม่มีอด ไม่มีหมด ไม่มีจน ตลอดกาล ทานบารมีนี้อย่าได้ขาด ถ้าหากขาดทานบารมีแล้ว จะสร้างบารมีอย่างอื่นมันก็ไม่สะดวก ภาพของพระธรรมยาตราที่ได้แปรแถวอย่างสง่างาม เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นภาพแห่งสมณสัญญา ทำให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นพระแท้ที่โลกปรารถนา และเป็นพยานแห่งความกตัญญูที่พุทธบุตรทุกรูป มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร อย่างไม่มีเสื่อมคลาย
ก็บริเวณที่แห่งนี้เป็นที่ที่เป็นที่ทำทานของกษัตริย์ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณเดียวกันนะครับกับที่หลวงปู่ได้กำเนิดขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าการศึกษาในวิชาธรรมกายที่หลวงปู่ท่านได้ศึกษาและดำเนินการ จนสำเร็จธรรมนะครับ ก็เป็นแนวทางปฏิบัติอย่างหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องของการทำสมาธินะครับ และก็ใช้วิชาธรรมกายมาในการปฏิบัติตนนะครับและมองให้เห็นถึงธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ให้เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าบอกว่าในความเลื่อมใสนะครับ ทุกครั้งก็พูดทุกครั้งครับ เพราะว่าได้มีโอกาสในการที่ได้มาศึกษาวิชาธรรมกายนะครับ แล้วก็สืบต่อตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะครับ
เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วว่าการที่เราได้มาได้สัมผัสกับอานุภาพของพระมงคลเทพมุนี ซึ่งท่านได้ถือกำเนิดที่อำเภอสองพี่น้องก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่ ได้เป็นคนสุพรรณบุรี แล้วก็ได้มีโอกาสได้มารู้ประวัติและการปฏิบัติธรรมของท่าน ซึ่งในการปฏิบัติธรรมของท่านนั้น เผยแผ่ไปทั่วประเทศในทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นสายวัดป่าวัดบ้าน ก็เป็นที่รู้จักว่าหลวงปู่สดเป็นผู้ที่มีอานุภาพ
โดยส่วนตัวนะคะ ดิฉันน่ะเพิ่งจะรู้จักหลวงปู่ สามสี่สิบ ปีเอง แต่ว่า พอดิฉันได้เข้ามาได้รู้สึก ดิฉันมีความภูมิใจที่สุดเลยค่ะ เสาต้นบ้านของหลวงปู่ ดิฉันก็มีส่วนร่วม เอ่อ เจดีย์เนี่ยนะคะ ดิฉันเป็นคนยกเพจขึ้นไปทำเจดีย์ ต้นไม้ทุกต้นในนี้ ดิฉันก็เป็นคนปลูกค่ะ ทุกกิจกรรม และทุกวันนี้ ดิฉันได้มาอยู่ที่นี่ต้องมาทอดผ้าป่าบำรุงสถานที่นี่ทุกเดือนค่ะ ไม่เคยขาด เราจะมาบำรุงดูแล สถานที่หลวงปู่ดิฉันถือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ แต่ว่าดิฉันก็เหมือนกับลูกหลาน อาจจะไม่ได้ในสายเลือด แต่เป็นฉันเป็นลูกหลานในสายบุญนะคะ ดิฉันเต็มใจและภูมิใจที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ณสถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนวันวานไปอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับท่าน ช่วงเวลาที่เป็นจุดเริ่มต้นของมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่ได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้พุทธบริษัทตั้งมั่นในการทำใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเข้าถึงความสุขที่แท้จริงที่อยู่ภายใน